คุณเคยคิดมาก่อนหรือไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายการตรวจคนเข้าเมืองเพียงอย่างเดียวอาจสั่นสะเทือนวงการเทคโนโลยีทั้งโลกได้แค่ไหน เมื่อประธานาธิบดี Donald Trump ประกาศนโยบายใหม่ที่สั่นคลอนความมั่นคงของแรงงานต่างชาติในสหรัฐด้วยการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมปีละ 100,000 ดอลลาร์สำหรับวีซ่า H-1B ซึ่งเป็นวีซ่าหลักสำหรับแรงงานด้านเทคโนโลยีและวิชาชีพสูงนี้ไม่ใช่เพียงการปรับระเบียบเท่านั้นแต่เป็นการเปลี่ยนเกมทั้งหมดสำหรับบริษัทเทคโนโลยีและประเทศที่พึ่งพากลุ่มคนเหล่านี้อย่างมาก แต่จุดที่น่าจับตามองคือผลกระทบเชิงเศรษฐกิจและสังคมที่อาจเกิดขึ้นบริษัทยักษ์ใหญ่ เช่น Amazon Microsoft และ JPMorgan Chase ได้เริ่มให้คำแนะนำกับพนักงานวีซ่า H-1B ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางระหว่างประเทศทันทีจนมีการลือว่าบริษัทบางแห่งอาจต้องปรับโครงสร้างการจ้างงานทั้งหมด ขณะที่ประเทศอย่าง India และเกาหลีใต้ เร่งประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจของตนเอง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามนโยบายดังกล่าว ไม่เพียงกระทบต่อบริษัทเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อชีวิตครอบครัวของแรงงานต่างชาติ ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐกระทรวงการต่างประเทศ India ระบุชัดเจนว่ามาตรการนี้อาจก่อให้เกิดผลกระทบทางมนุษยธรรม ซึ่งหมายถึงการแยกจากครอบครัวและโอกาสในการสร้างชีวิตใหม่ที่ถูกจำกัดลง น่าสนใจว่าบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ที่มีพนักงาน H-1B มากที่สุดในปีงบประมาณ 2025 อย่าง Amazon มากกว่า 14,000 คน และ Microsoft มากกว่า 4,000 คน ต่างเผชิญกับความท้าทายในการรักษาทีมงานไว้ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางราย ตั้งคำถามว่าการเพิ่มค่าธรรมเนียมสูงลิ่วนี้เป็นการปกป้องแรงงานในประเทศ หรือเพียงแค่สร้างอุปสรรคต่อบริษัทที่ต้องการคนเก่งจากทั่วโลก คุณคิดอย่างไรกับนโยบายนี้ คุณคิดว่าการจำกัดการเข้าเมืองด้วยค่าใช้จ่ายสูงจะช่วยประเทศสหรัฐ หรือจะทำให้พวกเขาเสียเปรียบในการแข่งขันด้านนวัตกรรมกับประเทศอื่นๆ อย่าลืมแสดงความเห็นของคุณในช่องด้านล่าง และติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายด้านการตรวจคนเข้าเมืองที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ